อ้าว
เด็กพวกนี้ที่บ้านไม่มีปลาดูเหรอ
อ่า
อือหือค่ะคือคุณโม
อืม
ใครอะไรมาคุม
อับดุลเลย
เฮ้ยเฮ้ย
มันนะแต่มัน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 อ่ะ
ตรงนี้ เฮ้ยมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย มันขึ้นมาเลยอ่ะตู่ ลองมาดู
ใกล้ๆดิปลามันขึ้นมาเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่อันนี้น่ะมันมันอ่ะไอ้น้ำมันมันมันอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วน้ำเสีย
มันมันอ่ะทำหน้ามันมันหน่อย
ทำน้ำมันมันหน่อย
ทำหน้ามันมัน
จะเล่นไหมมัวแต่.